มาหยอดข้าว
บ่เป็นตาแตกสิป้าเมีย
บรรยากาศก็ดีดีพ่อแม่พี่น้องมาฮอดแล้วก็มาได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านก็คือได้ซักข้าวซักลุงเนาะซัก
นี่เจ็ดแปดปีเบียกนูดได้หรือว่าสิบก็ยังเทิงได้ไก่นี่พอแล้วเรื่องไก่
นี่ก็เบื่อได้เจ็ดวัน แล้วก็เบื่อครับยุ่งเนาะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแนวใหม่ได้เนาะกันเนาะ
ใช่
ตาเลย
แต่ว่าพ่อว่าถึงได้เอาอีก
ไอ้ยัง
เขานี่เขาเอาอีกบ่
พอแล้วก่อน
น่าใส่หมดบ่จะเฮ็ดอีกบ่
เป็นสลาวเซิน
อย่าบ่เดือจะใส่ยา
ก็ไทยหน้าแล้วหน้าไปเลยเมื่อเนาะ
เออว่าแนวนั้นแหละเอาอันนี้อันนี้มันยังอันนี้ฮะ
ใช่
พุยบ่แม่นยัง
ต้องเขากันหมดอันนี้
เออกัน
ใส่กันเลยร่อนมันคิ้วเนี่ย
ไม่ให้หมดมันลบต้อม
บ่เม็ดใหญ่ดิเขา
เออใส่ปุ๋ยเป็นกันเลยร่อนมัน
ใส่กันหมด บ่ทันหมดมันโอ้ยจะซักนี่หมดเอาไปเขาเดียว
เออ
จะได้ใส่ยากัน
เข้างานหรือเข้าดอน
เขางั้นเท่านี้แหละ
งานเขางานสร้าง
เขางาสร้างเท่านี้
เขางาสร้างใหญ่เลยนะ
อืม
ตัวนี้บ่หมดอันนี้
โอ้มาซักเขาให้เพิ่นอยู่ อยู่เทิงภู
ไถนาเด้
มาหยอดเข้า
บ่เป็นตาแตกสิป้าเมีย
ให้เสกกระบังเลย
ซักซักซักสิบ้าง
หืมแล้วก็เบิ่งเจ้าก่อนแล้ว
ตอนจะสูมาเฮ็ด
<laughs> หายเข้าก่อนหายเข้าแล้วก็ไปซัก
เด้อซักเขาเด้อ
หายให้เต็มเลยบ่ปะหายให้เต็มกระบังอันนี้บ่
ตอน
เออ
จับไปบายปลาตัวเอง
ก็ตำได้นะเอาตัวนี้เลยเอาตำ
อืมเอากดมัน
ก็คือว่าเอามือเอาตัวนี้ตำตำนี่เลย
ปูเอา
อยู่ว่าใส่กระตาใส่กระตามันโอ๊ยกระบังอันนี้เป็นแต่เสียดายได้ทำมือซานกระตาเด้
โอ้ยตาอึดตาอยากนะเฮ้ยไปบอกจังสันอายเขานะ
แล้วบัดนี้เต็มอืมไปไปเบิ่งตอนเพิ่นซัก คือกันกับเฮาซักลุงหนาหั่นแต่ว่า เออเพิ่นใส่เข้าแม่ซักเข้าใส่เข้าให้ เออเพิ่นยอดยอดลงแล้วก็เอาอันนี้ เอาอันนี้อัดไว้ดิ
มาหูขอก่อนเขาสิบ่เห็นเขาว่าแถวทางขอ
หูหลงหูขอเขาหูในเลย
อืม
เออเขาลงในเลยโอ้ยให้หลงหูหลงให้ว่ามันจำ
เอาไม้เอาไม้อันนี้ดันไว้
เลิกดีกว่า
เลิกๆเลยบ่
บ่ที่เลิกนิดนึงอันนี้มัน
เริ่มแต่พี่
ใส่ที่ก็ทรมาน
พูดพูดย้ายไปใส่ทั้งเมืองในพุ่นแน่ก็ได้
ตัวนี้บ่
เออห้างสนุก
เออตรงนี้พี่ก็จ้อยมา
ใส่ลายดู คันกาได้ก็สี่หาเม็ดนี่นะ ยิงตามมันลงในมือเฮาคือกัน ลงหลายก็ใส่หลายมันจังเบิดไว้เขา ใส่หลายแล้วเต็มคุ้มแน่นอนเลยนี่เว้าได้นั่น เออมันจังเบิดไว้ ป้าใส่เขาของปีนั่นแห้งคัก เต็มคุ้มเต็มคุ้มอุ้ย ป้านะฮะ
อันนี้เป็นซักเข้าซักให้ซักเข้าให้ แล้วมันออกเป็นเกาะเลยป่ะลุง
เออ เดี๋ยวดำหน้ากัน
เออแต่ว่ามัน อันนี้เอาซักเอาเนาะ
ซักเขา ซักเอา
คันเฮาซักที่เด้มันไม่เป็นเกาะบ่
ก็ทีไร
โอ้
มันเขาเล่น
เออเออ
ก็แม่นเลยดำหน้ากัน ดำหน้ากัน
มีแต่ซักนาลุงนะบ้านเฮา
เออหน้าหน้าโน่
เออนาโน่น
นี่นี่ก็มีกันนี่ซักคือกัน
ซักเข้าให้
เมื่อไรเครื่องทาง
สักเข้าให้
บ่เอ มาไฟอย่างนะ ไม่ ที่บ่เจริญบ่บ่เอมาช่วยเขา
ทางแม่ยิงเพิ่นยอดเส้นแล้วก็ซัก ทางเฮาเป็นซักไม้เนาะ นี่เอาเดี๋ยวติดตามเบิ่งตอนต่อไปทุกคนคลิปยาวสิลงให้เบิ่งเนาะ สักเข้าให้ซักแล้วก็สะเมยก่อน พูนเพิ่นยังซักอยู่พุ่น
บ่ลูกแม่ซักบ่ได้ได้จะไปซื้อเรา
สักเข้าให้
บ่นะนี่นะไปตัวต่อไปฝนตกนี่จะหาน้ำตัวเก่า
โอ้ย สักเข้าให้สักเข้าให้ ไปลุยต่อบัดนี้
มาสูงสุดสิบห้า
ทั้งบ้านนี่ก็ได้ร่นนี่เจ็ดแปดปีเบียกรูดได้ หรือว่าสิบก็ยังเถิงได้ไก่นี่พอแล้วเรื่องไก่
มันก็เบื่อได้เจ็ดวัน
แล้วก็เบื่อกับยุ่งเนาะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแนวใหม่แล้วเนาะกันเนาะ
ไป
ตาเลยเดี๋ยว
บรรยากาศก็ดีดีพ่อแม่พี่น้องมาฮอดแล้วก็มาได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านก็คือได้ซักเข้าซักลุงเนาะซัก ซักเข้าให้ยอดเข้าให้เนาะ พูนทางเขาอีแม่เพิ่นกำลังยอดซอย เข้าแม่ป้าเพิ่นอยู่พุ่นเนาะส่วนเราก็เป็นผู้ซักซักแล้วก็สาวเมยพ่อแม่พี่น้องจากนั้นก็สิได้ลงไปคือเก่าหั้นแหละลงไป อ่าซักอีกอย่างอีกน้อยหนึ่งประมาณอยู่สิบเมตรสามเมตรนี่ก็แล้วแหล้วเนาะตอนนี้ก็ อ่าสิเก็บภาพบรรยากาศประมาณซ้ำนี้ก็ อ่าระว่างก็ จะถ่ายวิดีโอให้เบิ่งในตอนต่อไป ครับชมเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าจะเป็นอะไรแน่อยู่พี่ อ่าลาวใต้เนาะก็คือปากซองแดนหนาวทุกคนขอบเจอที่รับชมเบิ่งเด้อสบายดี เบิ่งแน่ผู้บรรยากาศ อ้อมหอบมีแต่ภูเมิด ป่าไม้ป่าภู เอาวันนี้แหละ